สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคำกริยา คำกริยาคือคำที่แสดงอาการ การกระทำ และสภาพของนามหรือสรรพนาม อกรรมกริยา คือ กริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เพราะมีใจความสมบูรณ์อยู่แล้ว เช่น เขาเดิน เขาวิ่ง เขานอน อกรรมกริยา คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับข้างท้าย เพราะมีใจความสมบูรณ์อยู่แล้ว เช่น เขาเดิน เขาวิ่ง เขานอน